สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้นะคะครูชุ่มใจสันพิบูลนะคะ วิทยากรสอนภาษาอังกฤษนะคะของโรงเรียนฝึกอาชีพดินแดง 2 จะมาพบกับพวกเราในหัวข้อเรื่องคำคุณศัพท์นะคะวิธีการใช้คำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์ในภาษาอังกฤษคือคำว่า adjective นะคะ adjective นี้ตัวย่อของ adjective คือ A D J คำ adjective นี้หรือคำคุณศัพท์นี้ทำหน้าที่อะไรในประโยคพวกเราทราบไหมคะคำคุณศัพท์นั้นจะทำหน้าที่ในการขยายนะคะคำนาม และคำสรรพนามให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำคุณศัพท์นั้นมีอะไรบ้างนะคะคำคุณศัพท์ประเภทแรกนะคะคือคำคุณศัพท์บอกลักษณะคำคุณศัพท์บอกลักษณะนะคะอย่างเช่น ใหม่ ใหม่ก็คือ new ใช่ไหมคะเก่าเก่าคือ old หรือสวยนะคะสวยคือ beautiful หรือ pretty มีความสุขคือ happy นะคะถ้าเศร้าเศร้าก็จะเป็น sad ถ้าฉลาดฉลาดเป็น intelligent นะคะถ้าไม่ฉลาดก็จะเป็น stupid อย่างนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้นเหล่านี้ที่เราพูดมานะคะจะเป็นคำคุณศัพท์บอกลักษณะนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะอย่างเช่นเราหิวใช่ไหมคะก็คือคำว่า hungry ถ้าเราโกรธคือคำว่า angry ฉะนั้นนี่เป็นตัวคำคุณศัพท์ที่ใช้บอกลักษณะนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าครูโกรธนะคะ I am angry angry เป็นคำคุณศัพท์ใช้กับ verb to be นะคะในเซนส์นี้นั่นเป็นตัวบอกลักษณะนะคะฉะนั้นที่เราพูดมานะคะเป็นตัวคำคุณศัพท์ที่บอกลักษณะซึ่งเป็นคำคุณศัพท์ประการแรกนะคะอันที่สองนะคะคือคำคุณศัพท์ที่บอกจำนวนนะคะ เวลาที่เราพูดถึงคำคุณศัพท์ที่บอกจำนวนนั่นหมายความว่า เป็นยังไงคะ จะเป็นตัวที่ บอก 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ นั่นก็คือตัวที่เป็นอย่างเช่นสมมุติว่าเราบอกว่าฉันมีหนังสือ5เล่ม ตัวที่เป็นตัวเลขนะคะคือ5นะคะจะขยายคำว่า หนังสือซึ่งเป็นคำนามนะคะ ก็จะเป็น five books อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือถ้าเรามีสุนัขสัก3ตัว 3 คือคำว่า three ใช่ไหมคะ สุนัขก็คือคำว่า dog ฉะนั้น I have three dogs หรือถ้าเป็นเลขจำนวนอื่นๆนะคะ เราก็จะใช้จำนวนนั้นวางหน้าคำนามนะคะ อย่างที่เรา ใส่ไปนะคะ อันต่อไปนะคะเป็นคำคุณศัพท์บอกสีนะคะ สีมีสีอะไรบ้างคะ อย่างเช่นสีขาวขาวเป็น white ใช่ไหมคะ สีดำเป็น black สีเขียวเป็น green นะคะ สีแดงเป็น red หรือสีอื่นๆนะคะ อย่างเช่นสีเหลืองก็เป็น yellow เช่นเดียวกันนะคะคำคุณศัพท์บอกสีจะวางอยู่หน้าคำนามที่เราต้องการขยายนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่า เราห้องนี้นะคะ ห้องนี้สีอะไรคะ ห้องนี้สีเบจ เราก็จะเอาสีวางหน้าคำที่เราขยายนะคะ ก็จะกลายเป็น bedroom อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ฉะนั้นนี่คือคร่าวๆนะคะของการใช้คำคุณศัพท์ ซึ่งเราพูดว่ามีอยู่ 3 ประเภท ประเภทแรกที่เราพูดถึงไปแล้วคือเราพูดถึง คำคุณศัพท์บอกลักษณะนะคะ ประเภทที่ 2 เป็นคำคุณศัพท์บอกจำนวน ประเภทที่ 3 เป็นคำคุณศัพท์บอกสีนะคะ นอกจากนั้นแล้ว เรายังมีคำคุณศัพท์ที่ พูดถึงเชื้อชาติหรือสัญชาตินะคะ ซึ่งจัดเป็นประเภทที่ 4 อย่างเช่นเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ <coughs> ฉะนั้นเราก็จะบอกว่า I am Thai หรืออย่างเราต้องการจะบอกว่า ซูชิ ซูชิเป็นอะไรคะ เป็นอาหารญี่ปุ่น ฉะนั้นเราจะใช้คำว่าเชื้อชาติหรือสัญชาตินั้น ขยายนะคะ ตัวที่เราต้องการจะพูดถึงคืออาหาร วิธีการขยายคือเอาคำนั้นนะคะ ซึ่งเป็นตัวบอกเชื้อชาติหรือสัญชาติ วางอยู่หน้าคำนามนะคะ ประโยคบอกว่า sushi is Japanese food นะคะซูชิเป็นอาหารญี่ปุ่น ฉะนั้นตัวที่เป็นเชื้อชาติหรือสัญชาติซึ่งเป็นคำคุณศัพท์นั้นจะขยายคำนามคือคำว่า food ซึ่งจัดเป็นคำคุณศัพท์ประเภทที่4นะคะ คือคำคุณศัพท์บอกเชื้อชาติ ทีนี้เวลาคำคุณศัพท์นะคะ ถ้ามันมีหลายๆประเภทนั้น เราจะมีวิธีการ ใช้อย่างไรคะ พอนึกออกไหม โอเค ลองมาดูวิธีการนะคะ วิธีการใช้คำคุณศัพท์นะคะ ในการจัดวางคำคุณศัพท์นั้น Adjective คือคำคุณศัพท์ word order คือการวางลำดับคำคุณศัพท์ที่เราจะใช้นะคะ วิธีการนะคะหนึ่งนะคะจะเป็นตัวที่ บอก opinion opinion คือความคิดเห็นนะคะ อะไรบ้างที่เป็นความคิดเห็น เช่น อร่อย ไม่อร่อย สบาย ไม่สบาย ใช่ไหมคะ หรือ น่ารัก สวย หรือไม่สวย ใช่ไหมคะ เพราะว่าในความคิดเห็นของแต่ละคนนั้น เรามองสิ่งของนั้น ในมุมที่ต่างกัน ใช่ไหมคะ อย่างเช่น สมมุติว่าอาหารร้านนี้ถูกปากคนนึงก็จะบอกว่าอร่อย แต่ถ้าไม่ถูกปากก็จะบอกว่าไม่อร่อยนะคะ ฉะนั้นตัวนั้นเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นนะคะ ซึ่งเราจะจัดไว้เป็นประเภทแรก ในการจัดวางนะคะ อันต่อไปนะคะ คือ size Size คือขนาดนะคะ ขนาดคือยังไงบ้าง ขนาดใหญ่นะคะ อย่างเช่นคำว่า big ขนาดเล็กเป็น small ถ้าเล็กเล็กจิ๋วๆเลยก็จะเป็น tiny หรือถ้าสมมุติว่าใหญ่ขึ้นไปอีกก็เป็น large หรือถ้าใหญ่มหามโหฬารเลยก็จะเป็นอะไรคะ huge หรือจะเป็น enormous อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ฉะนั้นเหล่านี้นะคะจะเป็นการจัดวางคำคุณศัพท์ ซึ่งเราพูดถึงเรื่องขนาดนะคะ ถัดจากขนาดก็จะเป็นเรื่องของ age age คืออายุนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าอันนี้เป็น modern modern คือสมัยใหม่ ancient ancient คือยุคโบราณนะคะ หรือใหม่ หรือเก่านะคะ new old อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของรูปร่างนะคะคำคุณศัพท์บอกรูปร่าง เช่น กลม กลมเป็นไงคะ กลมคือคำว่า round R O U N D round นะคะ round shape เป็นสี่เหลี่ยมก็คือ square ถ้าเป็นรูปไข่เป็นอะไรคะ oval อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราก็จะเอาคำพวกนี้ไปประกอบคำนามนะคะ อันต่อไปนะคะ อันต่อไปเป็นเรื่องของ color color คือสีใช่ไหมคะ ที่เมื่อกี้เราได้พูดไปแล้วว่าอย่างเช่นสมมติมีดำมีขาวมีชมพูมีเหลืองมีเขียวอะไรประมาณนั้น อันต่อไปนะคะ Origin Origin หมายความว่ามาจากไหนนะคะ นั่นก็คือเชื้อชาติหรือสัญชาติที่เมื่อกี้เราพูดถึงใช่ไหมคะ อย่างเช่นสมมติว่ามาจากไทยก็เป็นไทย มาจากญี่ปุ่นก็เป็น Japanese มาจากจีนก็จะเป็น Chinese มาจากมาเลเซียก็เป็น Malaysian นะคะ มาจากเกาหลีก็จะเป็น Korean มาจากออสเตรเลียก็จะเป็น Australian อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะในส่วนของการจัดวางลำดับของคำคือหลังจากความคิดเห็นขนาดอายุใหม่เก่านะคะ รูปร่างสีหรือที่มาแล้วนะคะ เรายังจัดวางในลำดับถัดไปนะคะ ซึ่งเป็นลำดับที่ 7 คือตัวที่เป็น Material นะคะ material คือวัตถุหรือวัสดุที่สิ่งนั้นทำขึ้นมานะคะ อย่างเช่นสมมติว่า เป็นหนัง หนังก็คือ leather ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเป็นพลาสติกนะคะ พลาสติกก็คือเราใช้ทับศัพท์ว่าพลาสติก เป็นผ้าก็เป็น cloth ถ้าเป็นกระดาษเป็น paper นอกจากนั้นแล้วยังมีวัสดุอื่นๆ ใช่ไหมคะ อย่างเช่นเป็นอะไรคะ synthetic synthetic ก็คือเป็นพวกใยสังเคราะห์อะไรประมาณนั้นนะคะ นั่นคือตัวที่เป็น material นะคะ ถัดจาก material แล้วนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ purpose นะคะ purpose คือวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ของสิ่งที่ ทำขึ้นมานั้นเพื่ออะไรนะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าเป็น wedding dress นะคะ wedding dress เราจะเห็นว่าคำว่า wedding เป็นคำคุณศัพท์ ขยายคำนามคือคำว่า dress นะคะ ฉะนั้นตัวนี้เราจะแปลจากหลังมาหน้าแปลว่าชุดแต่งงาน ฉะนั้นวัตถุประสงค์ของชุดชุดนี้ก็คือ ใช้ในการแต่งงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรืออย่างสมมุติว่าเราพูดถึงถุงนอนนะคะ ถุงนอนคือ sleeping bag ใช่ไหมคะ ฉะนั้นคำว่า sleeping เป็นคำคุณศัพท์ขยายคำนามคือคำว่า bag ที่แปลว่าถุง ถุงนอน วัตถุประสงค์ของถุงใบนี้คือใช้ในเรื่องของ การนอนนะคะ คือเอาตัวสอดเข้าไปในตัวถุงที่ว่านี้แล้วทำให้ตัวเราอบอุ่นนะคะ ฉะนั้นเราจะใช้ถุงนี้ ให้ความอบอุ่นในร่างกายในการนอนนะคะ แทนผ้าห่ม นี่คือวัตถุประสงค์นะคะ และตัวสุดท้ายที่เราขยายคือตัวที่เป็นคำนาม แต่นอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังสามารถที่จะ มีการจัดวางอีก2แบบนะคะ เมื่อกี้นี้เราพูดถึง O O คือ opinion opinion คือความคิดเห็นใช่ไหมคะ สวยไม่สวยอร่อยไม่อร่อย S คือไซส์ขนาดเล็กขนาดใหญ่ A คือ age นะคะใหม่เก่า ยุคทันสมัยหรือยุคโบราณนะคะหรือ shape รูปร่างนะคะ แล้วก็มาสีสีแล้วก็ไป origin origin คือทำมาจากที่ไหนนะคะ M คือ material ใช่ไหมคะ material คือตัวที่เป็นวัสดุนะคะ แล้วก็มาตัว P คือ purpose นะคะหรือวัตถุประสงค์นะคะเราบอกว่าเราสามารถแทรกได้อีก 2 จุดนะคะ คือจุดแรกนั้นเป็นในเรื่องของจำนวนนะคะ Amount หรือ quantity นะคะ ฉะนั้นเราเอาไว้ก่อนตัวที่แสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งคือหลังไซส์เราอาจจะใส่พวกที่เป็นอะไรคะ condition หรือ status condition หรือ status คือหมายถึงสภาพของสิ่งนั้นนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าเป็นไงคะ สะอาดเป็น clean นะคะ หรือไม่สะอาดคือสกปรกนะคะ ก็คือคำว่า dirty หรือเปียกนะคะ เปียกคือคำว่า wet อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ฉะนั้นพวกนี้นะคะคือลักษณะของการจัดวางคำคุณศัพท์นะคะ ฉะนั้นวิธีการใช้คำคุณศัพท์นะคะ เราได้พูดถึง 1 ในเรื่องของคำคุณศัพท์ว่าคำคุณศัพท์คืออะไรนะคะ ใช้ทำอะไร ใช้ในการขยายนามและสรรพนามใช่ไหมคะ แล้วก็ประเภทของมันมีอะไรบ้าง เมื่อกี้นี้ที่เราพูดไปประเภทของคำคุณศัพท์ก็คือ 1. บอกลักษณะใช่ไหมคะ อันที่ 2 บอกจำนวน 3. บอกสี 4. บอกเชื้อชาตินะคะ เสร็จแล้วเราก็มาพูดถึงเรื่องของลำดับในการจัดวางคำคุณศัพท์นั้นๆนะคะ ฉะนั้นนี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการที่เราพูดถึงการใช้คำคุณศัพท์นะคะซึ่งมันจะมีความหลากหลายมากกว่านี้นะคะ ซึ่งเราสามารถพบกันได้นะคะในการมาเรียนที่โรงเรียนฝึกอาชีพดินแดง 2 นะคะ ซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีโอกาสพบกันที่นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ